สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีตุลทุกท่านนะครับชาวราศีตุลถือได้ว่าเป็นราศีที่เจ็ดของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือตราชั่งชาวราศีนี้เป็นคนที่ชอบในศิลปะชอบสิ่งสวยงามและมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีดังนั้นผู้คนที่เกิดในราศีตุลจึงมักมีเสน่ห์และชื่นชอบในแฟชั่นพวกเขามักแสวงหาสันติภาพและความสุขทั้งในความสัมพันธ์ส่วนบุคคลและความสัมพันธ์ทางด้านการงานคนที่เกิดในราศีนี้รักสันติและรักความเป็นธรรมเป็นอย่างมากพวกเขาเกลียดที่จะอยู่กับคนที่ ไม่ก้าวหน้าและเกลียดการอยู่คนเดียวดังนั้นการมีหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือด้านความร่วมมือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวราศีตุลพวกเขาไม่อาจอยู่คนเดียวได้ชาวราศีตุลเป็นราศีแห่งธาตุลมซึ่งแสดงออกทางสติปัญญาที่เฉียบคมและมีจิตใจที่หนักแน่นชาวราศีนี้สามารถได้แรงบันดาลใจจากหนังสือดีๆสักเล่มการถกเถียงหรือหาข้อยุติไม่ได้และบุคคลที่น่าสนใจก็สามารถนำมาประยุกต์มาปรับใช้ในชีวิตตนเองได้ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ต้องกล่าวสวัสดีทั้งสิบสองราศีนะครับอาจารย์ก็มีเคล็ดลับในการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเรื่องเงินเรื่องโชคลาภการค้าขายขอแล้วได้ผลดีที่สุดนะครับที่เราบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเคยทำมามีสิ่งดีๆอาจารย์ก็อยากมาแบ่งปันนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังนะอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้ว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับถ้าฟังแล้วดีฟังแล้วถูกใจก็ลองนำไปใช้ถ้าเกิดผลประโยชน์ก็กลับมาคอมเมนต์ให้อาจารย์ได้ชื่นใจด้วยนะครับ และที่สำคัญอยากจะบอกว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครนะเป็นการทำคลิปเพื่อให้กำลังใจแนะแนวแนะนำในสิ่งที่ทำแล้วดีนะ การขอพรที่ดีคือเวลาขอจิตต้องนิ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ช่วงเวลาที่จิตเรานิ่งมากที่สุดคือช่วงเวลาที่เราตื่นนอนตอนเช้าๆนะครับ สมองเราจะปลอดโปร่งอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ เนื่องจากว่าได้หลับมาทั้งคืนนะ ช่วงตื่นมาในช่วงแรกๆนี่จิตเราจะแข็งจะมั่นคงมาก ดังนั้นแล้วควรตั้งจิตตั้งใจขอพรในช่วงนี้นะครับเมื่อขอเนี่ยขอให้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือที่ท่านบูชาอยู่นะครับ เอ่ยพระนามขององค์ท่านนั้นๆไปเลยนะครับ ก่อนจะเริ่มขอก็ให้ตั้งจิตระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวที่ท่านนับถือมากๆนะครับ แล้วก็แค่ยกมือไหว้นะครับ เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ยกมือไหว้ตั้งจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับอันดับแรกเลยบอกให้ชัดเจนไปเลยนะครับ ชื่อสกุลตัวเองนะครับ วันเดือนปีเกิด เวลาเกิดบ้านเลขที่นะครับ ปัจจุบันทำตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรนะครับ ระบุให้ชัดเจนเลยนะครับ อันดับที่สองจะขออะไรให้ระบุให้ชัดเจน เช่นอยากได้เงินจำนวน สองแสน มาปลดหนี้ อยากได้เงินจำนวน หนึ่งล้าน มาปลดหนี้ภายใน สาม เดือนนี้ ที่สำคัญนะ ขออะไรให้อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะ แล้วอย่าลืมตั้งจิตว่าบุญใดที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าขอน้อมขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านจงช่วยนำพาดลบันดาลทรัพย์เดิมของข้าพเจ้าที่เคยมีมาให้ข้าพเจ้าณบัดนี้ตามกำลังบุญที่ข้าพเจ้ามีด้วยเถิด เคล็ดลับสำคัญในการขอนะ คืออย่าขออะไรที่มันมากเกินตัวเกินกำลังบุญของเรานะครับ เช่นขอรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้าน เก้าสิบล้าน ขอมีเงินมาอะไรต่างๆนานา สิ่งที่ขอแล้วเกิดผลมากที่สุดนะครับ ตามที่เหล่าลูกศิษย์ลูกหาเคยขอมา คือต้องขอเกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้วลงมือทำนะครับ เช่นลูกขอบนบานขอพรเกี่ยวกับธุรกิจตัวนี้นะครับ ที่ทำอยู่ขอให้มียอดขายจากเดือนละกี่หมื่นก็ว่าไปขอให้เพิ่มเป็นเดือนละ สองแสน สามแสน ก็ว่าไปนะครับ เมื่อขอพรแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือเราจะต้องลงมือ ทำงานด้วยนะครับถ้าขอเกี่ยวกับธุรกิจต้องตั้งหน้าตั้งตาทำธุรกิจมีการพัฒนาตนเองนะครับไม่ใช่ขอแล้วนอนรอนะอันนี้นี่คือจะได้ยากหน่อยนะครับมีน้อยมากที่จะขอแล้วแบบขอโชคแบบฟลุกๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วนอนรอแล้วรวยเลยอันนี้มีน้อยมากแต่ถ้าขอเกี่ยวกับการงานนะครับเกี่ยวกับธุรกิจอันนี้ส่วนมากจะได้ผลจะประสบความสำเร็จนะครับและสุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเราจะต้องบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราขอด้วยว่าเมื่อเราได้ในสิ่งที่เราขอแล้วเราจะตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอย่างไรเช่นวิธีการตอบแทนที่ดีที่สุดก็คือการให้ทานให้ชีวิตช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับไปบริจาคโลงศพบริจาคผ้าห่อศพซื้อข้าวสารไปไปแจกคนยากไร้หรือทำอะไรนะครับที่มันเกิดประโยชน์แก่สังคมแล้วกล่าวถวายบุญกุศลนั้นให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบนบานไว้อันนี้จะเป็นสิ่งที่ตอบแทนท่านได้ดีที่สุดนะครับ ก็อยากจะเน้นย้ำก่อนจะจากนะขออะไรขอให้อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับอย่าขออะไรที่มันเวอร์เกินตัวเช่นเราทำงานเงินเดือนหมื่นสองหมื่นสี่แล้วฐานะที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอยู่ๆขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านเลยอันนี้นี่คือเป็นไปไม่ได้เลยนะครับขอขอให้ขอในอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่ตนเองควรจะได้รับนะครับเอาละครับนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆที่อาจารย์นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับหากทุกท่านได้รับฟังรับชมแล้วรู้สึกว่าดีมีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อที่ท่านอื่นๆจะได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะเมื่อเขาฟังแล้วเขานำสิ่งนี้ไปใช้แล้วเกิดผลปรากฏว่าขออะไรแล้วได้ตามที่เขาขอมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับที่มีความกรุณากดแชร์คลิปนี้กดไลค์คลิปนี้นะครับและก็กดติดตามขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพที่สมบูรณ์มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเงินทองเงินทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ